เหมือน จะเป็นสัญลักษณ์ของเดือนนี้นะครับที่ใครๆต่างไม่ลืมนะครับและที่จะนึกถึงคือเหตุการณ์เมื่อเหตุการณ์ 14 ตุลา 2516 และก็ 6 ตุลาคม 2519 นะครับก็ย้อนรำลึก 14 ตุลาวีรกรรมเพื่อประชาธิปไตยนะครับเขาบอกว่าย้อนอดีตไป ร่วม 80 ปีเศษวีรชนคนกล้าและนักศึกษานะครับผู้รักชาตินะครับได้เสียสละเลือดเนื้อและชีวิตนะครับเพื่อต่อสู้กับระบอบเผด็จการนะครับในช่วงปีพ.ศ. 2516 นะครับก็มีกลุ่มนักศึกษานะครับจากหลายสถาบันมีแกนนำโดยมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับได้ร่วมกันโค่นล้มเผด็จการทรราชได้สำเร็จนะครับแต่คลื่นใต้น้ำก็ยังมีอยู่นะครับก็ผ่านไป 3 ปีในปีพ.ศ. 2519 นะครับกลุ่มอำนาจเก่านะครับก็ได้ใช้แผนการล้มสมาพันธ์นักศึกษาทุกวิถีทางใช้กำลังเข้าปราบปรามโดยกลุ่มกระทิงแดงคุกคามชีวิตและความปลอดภัยของนักศึกษาจนเกิดเหตุการณ์มหาวิปโยคของไทยในวันที่ 6 ตุลาคม 2519 นักศึกษาถูกทำร้ายและฆ่าตายนะครับเสียชีวิตไปจำนวนมากและอีกกลุ่ม ต้องหนีเข้าป่านะครับเพื่อต่อสู้กับฝ่ายเผด็จการต่อไปนะครับและนี้เราก็มา รู้กับหนังสือนาทีหาลูกโหลด 7 ตุลา 2551 นะครับในหนังสือคอลัมน์ตำรวจฆ่าประชาชนนะครับเหตุการณ์ 7 ตุลา 2551 นะครับตำรวจบ้าอำนาจเข่นฆ่าประชาชนที่หน้ารัฐสภานะครับเวลา 7.20 น.นะครับตำรวจรุกคืบเข้ายึดพื้นที่บริเวณหน้ารัฐสภานะครับได้เป็นบางส่วนและกลุ่มผู้ชุมนุมยังคงปักหลักอยู่บริเวณแยกอู่ทองในโดยมีเฮลิคอปเตอร์จำนวน 3 ลำนะครับบินวนอยู่บนฟ้า ปักหลักอยู่ บินวนอยู่บนฟ้าแล้วก็เวลา 8.10 นะครับ พันตำรวจโทสุรทินพิมานเมคินนะครับสสอุดรธานีพรรคพลังประชาชนซึ่งอยู่ด้านในนะครับบริเวณรัฐสภานะครับได้เดินมาแสดงอากับ กิริยายั่วยุต่างๆนานาและยกนิ้วกลางให้ผู้ชุมนุมด้วยนะฮะ พี่น้องก็คิดเอาเองนะยกนิ้วกลางมันหมายความว่ายังไงนะฮะอันนี้คืออากัปกิริยาของเขานะครับที่เขาแสดงออกมานะฮะเวลา 8.20 น.โฆษกบนเวทีชั่วคราวนะครับได้นำหลักฐานเป็นสะเก็ดระเบิดและก็สลักระเบิดจำนวนมากนะครับรวมทั้งเศษชิ้นเนื้อนิ้วมือของคนมาโชว์ให้ผู้ชุมนุมดูโดยระบุว่า ทีมพยาบาลอาสานะครับซึ่งตรวจสอบโดยรอบพื้นที่หน้ารัฐสภาเก็บมาได้นะครับเวลา 8.30 น.รัฐสภาถูกตัดน้ำตัดไฟเวลา 8.40 น.สำนักข่าวทุกแห่งรายงานข่าวตรงกันว่าสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ พระราชทานเงินจำนวน 100,000 บาทช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์สลายการชุมนุมเวลา 9.27 นะครับบชน.แถลงข่าวอ้างว่ามีความจำเป็นต้องใช้กำลังสลายพันธมิตรให้สสเข้าสภาปฏิเสธพลวันไม่ได้ใช้อาวุธร้ายแรงนี่ขนาดไม่ร้ายแรงนะครับถึงขั้นแขนขาดขาขาดนะครับถึงขั้นบาดเจ็บล้มตายนะฮะ ลองคิดดูนะพี่น้องลองไปคิดดูเองนะฮะเขาบอกว่าเขาไม่ได้ใช้อาวุธที่ว่าร้ายแรงอะไรเลยนะฮะทั้งระเบิดทั้งแก๊สน้ำตานะฮะ เอาเวลา 9.27 นะครับเวลา 9:27 น.นะครับบชน.แถลงข่าวอันนี้ผ่านไปแล้วนะฮะ เวลา 9:49 น.นะครับนายสมชายวงศ์สวัสดิ์นายกรัฐมนตรีน้องเขยพันตำรวจโททักษิณชินวัตรหรือ คนที่หน้าเลนนะฮะ เดินทางเข้าสภาแล้วนะครับเวลา 10.00 น.ที่แยกพิชัย มีการยิงแก๊สน้ำตาอีกระลอกทำให้ผู้ชุมนุมพันธมิตรที่เดินมาตามถนนราชวิถี ถอยร่นบาดเจ็บมากขึ้นเวลา 11.00 น.ตำรวจยิงแก๊สน้ำตาออกมาจากกองบัญชาการตำรวจนครบาล ใส่ประชาชนที่เดินเท้าผ่านด้านลานพระบรมรูปทรงม้าเพื่อไปสมทบกันที่หน้ารัฐสภาเบื้องต้นมีผู้บาดเจ็บที่ขาเป็นแผลเวอะหวะเวลา 11.30 น.ตำรวจตั้งแถวที่ลานพระบรมรูปทรงม้าเคลื่อนขบวนผลักดันไม่ให้ประชาชนเคลื่อนเข้าสมทบหน้ารัฐสภาได้พร้อมกับยิงแก๊สน้ำตา อย่างต่อเนื่องเวลา 12.30 น.พันธมิตรเคลื่อนพลยึดพื้นที่คืนพร้อมกับปิดประตูทางเข้าออกรัฐสภาได้ทั้ง3ประตูเวลา 13.45 นายสมชาย ได้เดินทางออกจากรัฐสภาโดยปีนรั้วก่อนจะขึ้นเฮลิคอปเตอร์พร้อมลูกสาวหนีนะฮะเวลา 14.20 น.สสและสวยังไม่สามารถออกจากรัฐสภาได้เวลา 15.58 นาที ตำรวจได้ยิงแก๊สน้ำตาไม่ต่ำกว่า 20 นัดเข้าใส่ฝูงชนบริเวณแยกสะพาน ซังฮี่ จรดถึงแยก การเรือนเพื่อเตรียมเปิดทางให้สสที่เข้าร่วมประชุมสภาออกนอกบริเวณรัฐสภาทางประตูพระที่นั่งวิมานเมฆเวลา 16.00 น.เกิดเหตุรถจี๊ประเบิดที่หน้าพรรคชาติไทย เบื้องต้นพบมีผู้เสียชีวิต1ราย เวลา 16.45 เจ้าหน้าที่ตำรวจผลักดันประชาชนโดยยิงแก๊สน้ำตาเข้ามา เป็นระยะระยะจนถึงแยกอู่ทองในอย่างไรก็ตามมีรายงานว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจได้กระทำการโหดเหี้ยมยิงแม้กระทั่งรถพยาบาลที่พยายามเข้าไปช่วยเหลือผู้บาดเจ็บจากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ยิงแก๊สน้ำตาเข้าใส่ผู้ชุมนุมที่หน้ารัฐสภาอย่างต่อเนื่องและไม่ยอมให้รถพยาบาลผ่านเข้าออกกลับยิงใส่เจ้าหน้าที่พยาบาลข้างหลังขณะเข้าตรวจสอบพื้นที่ว่ามีผู้บาดเจ็บหรือไม่ อันนี้เรามาย้อน เกี่ยวกับที่ว่ารถจี๊ประเบิดนะ เบื้องต้น ว่าเป็นใครก็คือท่านสารวัตรจ๊าบนั่นเองนะครับก็พันตำรวจโทเมธีชาติมนตรีนะอันนี้หนังสือ เล่มนี้ก็น่าจะซื้อเก็บไว้เป็นที่ระลึกไว้อ่านนะครับก็มีสาระอะไรดีๆมากมายอยู่ในนี้นะครับอันนี้ก็มาสดๆร้อนๆเลยนะครับกองพเนินเทินทึกอยู่ ที่สถานีนี่แหละก็พี่น้องท่านใดสนใจนะครับหนังสือเล่มนี้นะครับลูกผู้ชายชื่อจ๊าบนะครับพันตำรวจโทเมธีชาติมนตรีนะครับก็รายได้จากการจัดจำหน่ายเพื่อสมทบทุนในการพัฒนา ปรับปรุงสถานีวิทยุชุมชนเมธีเรดิโอ FM 94.50 เมกะเฮิรตซ์จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ สารวัตรจ๊าบไม่หมอบกราบอิทธิพลสารวัตรจ๊าบแกนมวลชนภาคอีสานสารวัตรจ๊าบกาดพันธมิตรประจันบานสารวัตรจ๊าบละสังขารเพื่อชาติบ้านเมือง อันนี้เรามาดูก็จะมีประวัติของท่านสารวัตรจ๊าบเล็กน้อยนะฮะ พี่น้องท่านใดต้องการหนังสือเล่มนี้นะมาติดต่อได้เลยนะครับที่ เมธีเรดิโอนะครับก็หน้าปกก็ลง ราคาเล่มละ100 บาทนะครับก็มีจำนวน หน้า มีจำนวน173หน้านะครับก็คิดว่าคุ้มค่ามากเลยนะฮะซึ่งรายได้นี้ก็เพื่อพัฒนาสถานีวิทยุนะครับเพื่อที่จะให้สถานีวิทยุได้ ฟังชัดเจนไปได้ไกลมากขึ้นนะครับ ชีวิตต้องสู้ตั้งแต่เยาว์วัยของท่านสารวัตรจ๊าบหรือพันตำรวจโทเมธีชาติมนตรีที่หลายคนรู้จักมีความกล้าหาญเสียสละอดทนยืนหยัดต่อสู้ได้ทุกสถานการณ์หากย้อนกลับมาดูชีวิตตั้งแต่วัยเด็กแล้วจะพบความเป็นนักสู้มาตั้งแต่ตอนนั้นเลยนะครับสารวัตรจ๊าบเกิดเมื่อวันที่ 14 ตุลาคม พ.ศ. 2512 ที่บ้านโนนเจริญตำบลตูมใหญ่อำเภอคูเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับคุณพ่อรับราชการคุณแม่มีอาชีพทำนานะครับคุณพ่อคุณแม่ตั้งชื่อเล่น เมื่อก่อนนี้ว่าพรนะครับแต่เพื่อนๆเรียกว่าจ๊าบเกิดในครอบครัวที่มีลูกเยอะรวม มีพี่น้องทั้งหมด8คนนะครับโดย ท่านสารวัตรจ๊าบเป็นบุตรคนที่5นะครับของครอบครัวชาติมนตรีนะครับเมื่อมีลูกมากฐานะครอบครัว จึงค่อนข้างจะขัดสนพอสมควรนะครับเหมือนกับครอบครัวของคนอีสานส่วนใหญ่ทั่วๆไปนะครับอย่างเช่นครอบครัวผมนี่ก็หนึ่งละ <laughs> แม้ครอบครัวยากจนนะครับแต่ ท่านสารวัตรจ๊าบนะครับเป็นคนเรียนเก่งนะครับเรียนชั้นประถมศึกษาที่โรงเรียน